สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่ FA ครับนะครับเอาคู่ชอลลี่กับวูฟส์ชอลลี่แพ้0-1นะครับแต่ว่าตกรอบด้วยประตูที่สวยงามนะครับประมาณ30หลาเลยของวิตินยานะครับในนาทีที่12ทำให้วูฟส์นั้นเข้ารอบไปก่อนไปรอเจอผู้ชนะระหว่างอาร์เซนอลกับเซาท์แฮมป์ตันในรอบต่อไปนะครับ ก็วูฟส์นั้นเข้า FA ครับรอบ5นะครับ3จาก5ปีหลังสุด นะครับชอลลี่ในเกมนี้นะครับก็เป็นเกม FA คัพเกมแรกที่เจอกับทีมจากลีกสูงสุดตั้งแต่ Notts County เดือนมกราคมปี 2443 อยู่ในศตวรรษที่ 19 อยู่เลยนะครับ ก็ ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับก็ตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกมานะครับก็ผ่านทีมนอกลีกไปได้ 45 จาก 47 ครั้ง 2 ครั้งนะครับอันนี้ก็อยู่ในความจำด้วยเนาะนอริชเจอลูตันปี 2013 ลูตันชนะนะครับเบอร์ลี่กับลินคอล์นปี 2017 นะครับลินคอล์นชนะนะครับ ก็วูฟจะรอเจอเชลซีต่อนะครับ ไปกันที่ ฝรั่งเศสกันบ้างปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะมงเปลีเย4-0นะครับเอ็มบัปเป้นาที34 63เนย์มาร์นาที60อิคาร์ดี้นาที61มาได้การซันโวติดกันนะครับทำให้ได้3คะแนนแบบสวยๆด้วยนะครับมีใบแดงด้วยของมงเปลีเยนะครับในช่วงครึ่งแรกก่อนที่ ปารีสจะชนะไป21นัด45คะแนน นะครับก็ตอนนี้กลับไปถือไพ่ใบใหญ่อีกครั้งนะครับในการลุ้นแชมป์ลีกเอิงขณะนี้มงเปลีเยครับอันดับ11 21นัด28คะแนนเหนือโซนตกชั้น13คะแนนนะครับ ที่กลับบักนะครับกลับบักชนะดอร์ทมุนด์4-2เอลเวดี้นาที11 32เบนเซไบนี่นาที49ตูรามนาที78ดอร์ทมุนด์ได้จากฮาแลนด์นะครับนาที22และ28ก็เป็นอีกเกมนะครับที่ดอร์ทมุนด์แพ้ไปเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มาคัสตูรามนั้นหลังจากหายไปก่อนหน้านี้ก็กลับมาแล้วแล้วก็พาทีมชนะได้ด้วยนะครับ กลัดบักกับดอร์ทมุนด์นะครับอันดับติดกันในบุนเดสลีกาตอนนี้กลัดบักอันดับ4 18นัด31คะแนนดอร์ทมุนด์29คะแนนนะครับ ก็ บาเยิร์นเห็นแล้วก็ยิ้มสิครับนะครับ เอาข่าวเรื่องตลาดซื้อขายกันก่อนนะครับเดี๋ยวตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งตลาดปิดจะอัปเดตให้นะครับฟิกาโยโทโมรินะครับก็มิลานเซ็นไปจากเชลซีด้วยสัญญายืมตัวจนกว่าจะปิดฤดูกาลนะครับ โทโมรินั้นเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษไปแล้ว1นัดก่อนหน้านี้นะครับก็ น่าจะผ่านการตรวจจากทีมแพทย์เรียบร้อยนะครับที่อิตาลีนะครับก็พยายามจะซื้อ25ล้านปอนด์ในช่วงปิดฤดูกาลที่จะถึงนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ นี่คือฟิกาโยโทโมริตลาดซื้อขายนะครับเดี๋ยวอัปเดตกันก่อนเดี๋ยวผมขออัปเดตในพรีเมียร์ลีกเป็นหลักแล้วกันนะครับ เอาของเมื่อวานก่อนนะครับใหญ่สุดน่าจะเป็นแมตต์ไรอันนะครับประตูออสเตรเลียจากไบรตันยืมตัวไปอาร์เซนอล นะครับ แล้วก็ ใน ยุโรปอย่างว่าที่มีข่าวไปก่อนแล้วอาร์เคเดียสมิลิกนะครับนาโปลีไปมาร์เซย์นี่ยืมตัว นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้มีพาเลสได้ชองฟิลิปมาเตต้าจากไมซ์เข้ามานะครับ แล้วก็อย่างสเปอร์เนี่ยอันโตนีจอจูนะครับ ก็ออกจากสเปอร์ไปอยู่กับลิมาโซนะครับออกไปแล้วนะครับ ก็โซคราติสนี่ออกจากอาร์เซนอลไปก่อนหน้านี้นะครับยกเลิกสัญญานะครับ เดี๋ยวย้อนให้ถึงวันที่19แล้วกันก็คือเบร์นาโดนะครับจากไบรตันยืมตัวไปซาลซ์บวกนะครับมาริโอมาซูคินี่เซ็นกับมิลานแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตามได้ทุกวันหลังจากนี้นะครับ ไปกันที่ผลฟุตบอลกันก่อนนะครับที่สเปนเลบันเต้เสมอบายาโดลิด2-2ที่อิตาลีเบเนเวนโตเสมอโตริโน2-2ที่แชมเปี้ยนชิพนะครับสโต๊คแพ้วัตฟอร์ด0-2ขอโทษครับ1-2นะครับไปกันที่ฟุตบอลคืนนี้กันบ้างนะครับ คืนนี้เอฟเอคัพเป็นหลัก นะครับในรอบ4ทุกท่านครับ เอฟเอคัพก่อนนะครับ ก็เซาท์แฮมป์ตันกับอาร์เซนอล ทุ่ม15นาทีนะครับยังมองเสมอ มาเล่นกันต่อนะครับบาร์นสลีย์กับนอริช คู่นี้มอง พูดยากนะครับออกสามหน้าเลยนะครับมองเจ้าบ้านไปก่อนนะครับ ก็เป็นหนึ่งในคู่4ทุ่มพร้อมกับไบรตันกับแบล็กพูลคู่นี้มองเจ้าบ้านมิลวอลกับบริสตอลซิตี้มองเจ้าบ้านนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับพลีมัธเจ้าบ้านเถอะนะครับได้เส้นทางง่ายเนาะเชฟฟิลด์สวอนซีกับฟอเรสมองสวอนซีไว้ก่อนนะครับเวสต์แฮมกับดอนคาสเตอร์คู่นี้มองเจ้าบ้านนะครับแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งเชลแนนกับซิตี้มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งทีมเยือนนะครับ ไม่ใช่ไปลงเงินล่ะ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวิลล่านิวคาสเซิลคู่นี้ตี 3นะครับมองวิลล่าไปก่อนนะครับ แชมเปี้ยนชิพควีนส์ปาร์คกับดาร์บี้คู่นี้4ทุ่มตกรอบไปแล้วครับเลยต้องได้เตะนะครับ ก็มอง ควีนส์ปาร์คไว้นะครับ ลีกเอิง5ทุ่มลองกับนีสนะครับก็มองลองไว้ก่อนโมนาโกกับมาร์เซย์คู่นี้ตี 3เชื่อใจโมนาโกนะครับ ในเยอรมนีเนี่ยเอาคู่ 3 ทุ่มครึ่งก่อนนะครับเอาส์บวกกับยูนิโอนเชื่อใจยูนิโอนนะครับ เลเวลกับวอลบวกคู่นี้เจ้าบ้านเบเลฟิลกับแฟรงก์เฟิร์ตมองทีมเยือนนะครับ แต่เบเลฟิลก็เพิ่งชนะสตุตการ์ดมานะครับไฟบวกกับสตุตการ์ดคู่นี้มอง ก็ทีมเยือนน่าจะเบียดได้แหละนะครับไมซ์กับไลป์ซิกยาวๆนะครับแฮร์ธ่ากับเบรเมนคู่นี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับก็น่าจะเป็น แฮร์ธ่าแหละนะครับ เซเรียอาก็เนี่ยนะครับ โรม่าที่เพิ่งตกรอบมานะครับด้วยการส่งผู้เล่นเกินเนี่ยก็เดี๋ยวเจอสเปเซียต่อเลยนะครับไอทีมที่ตกรอบมาเนี่ยแหละนะครับ โรม่าควรชนะเนาะ คิดว่า 3 ทุ่มนะครับ เที่ยงคืนนะครับมิลานกับอาตาลันตามอง นี่สนุกนะครับแต่คิดยังเชื่อใจเจ้าบ้าน นะครับแต่ ถ้าผลพลิกก็ไม่รู้นะครับ อูดิเนเซ่กับอินเตอร์มิลานก็มองอินเตอร์ไปก่อนฟิออเรนติน่าโครโตเน่คู่นี้ตี 2:45 มองฟิออไว้นะครับ ลาลิก้านะครับอูเอสกากับบียาเรอัลคู่นี้ 2 ทุ่มนะครับมองทีมเยือนเซบียากับกาดิสเจ้าบ้านไว้ก่อนโซเซดากับเบติสเจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับอาราเบสกับเรอัลมาดริด ทีมเยือนนะครับเรียงเวลาเตะกันนะครับก็ตั้งแต่คู่แรกเนาะบียาเรอัล 2 ทุ่มเซบียา 4 ทุ่ม 15โซเซดาเที่ยงคืนครึ่งเรอัลมาดริดตี 3นะครับ อันนี้มองจากฟุตบอลแล้วก็โอเคเอาเท่าที่สำคัญ นะครับ นี่คือหมดแล้วของฟุตบอลนะครับไปกีฬาอื่นๆกันบ้างไปกันที่ คริกเก็ตกันก่อน นะครับ เดี๋ยวเอาทีมชาติก่อนเนาะทีมชาติสำคัญกว่าโอเคเมื่อวานวันแรกของศรีลังกาเจอกับอังกฤษอีกเกมหนึ่งที่เกานะครับอังกฤษก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะไปอินเดียเพราะอินเดียบินกลับมาแล้วนะครับ ก็วันแรกศรีลังกา229ออก4น่าพอใจนะครับ ดีสุด เมื่อวานก็แน่นอนอังเจโลแมทธิวส์นะครับ107ไม่ออกนะครับวันนี้เดี๋ยวขยายต่อดิเนชชานิมัล52นะครับมือโยนอังกฤษได้เจมส์แอนเดอร์สัน3 wicket เสีย24เจมส์แอนเดอร์สันน่าจะได้เล่นตลอดไปนะครับให้กับทีมอังกฤษ นะครับ เขาเล่นได้อะในวัยที่ แบบ อายุ38แล้วแบบนั้นนะครับก็เท่าที่เราเข้าใจกันว่า ผลงานก็ต้องระดับหนึ่งนะครับไปดูความเคลื่อนไหวที่ออสเตรเลียกันบ้างนะครับมี3เกมเล่นไประหว่าง2วันนี้พอดีวันหนึ่งผมไม่ได้รายงานนะครับเอาคู่วัน พฤหัสก่อนนะครับ Adelaide Strikers กับ Brisbane Heat นะครับ Adelaide ตี197ได้ Alex Carey ทำ100ได้101นะครับ มานัสลาบูเชนครับมาโยนดีสุดเฉยเลย2 wicket เสีย20ถ้าเช่นนั้นก็ตามนั้นนะครับ Brisbane ก็ตีแค่115นะครับมานัสลาบูเชนก็แบกนะครับ28นะครับเวสอาก้า4 wicket เสีย27นะครับมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เกมวันศุกร์กันบ้างเอา Perth Scorchers นะครับเจอ Hobart Hurricanes อีกเกมหนึ่งเพิ่งเจอไป ก่อนหน้านี้ที่ Optus นะครับที่บ้านเพิร์ธเพิร์ธตี179ออก8จอชอิงกลิสนะครับ58นาธานเอลิส4 wicket เสีย34โฮบาร์ตตีได้157นะครับดีอาร์ซีชอ43จาริชาร์สัน4 wicket เสีย 3 อีกเกมหนึ่งนะครับสถิติทำแต้ม สูงสุดนะครับใน Big Bash League ด้วยนะครับ Sydney Thunder กับ Sydney Sixers นะครับ เกมนี้ที่อเดเลดนะครับ Thunder ลงมาตีก่อน232ออก5 Alex Hales 110นะครับ Ben Dwarshuis 3 wicket เสีย38 Sixers นั้นตีได้186นะครับแต้มก็สูงเหมือนกันเนาะเอาเท่าจริง Moises Henriques นะครับ56 ทานเวียซังกานะครับ2 wicket เสีย34ดังนั้น Sydney Thunder ก็ชนะสบายๆนะครับ ตารางคะแนนนะครับ ก็อันดับ12เกมแล้วเหลือ2เกม Sydney Sixers ชนะ8นะครับ Perth ชนะ7เล่นไม่จบ1นะครับ Sydney Thunder ชนะ7 Melbourne Stars ชนะ5ไม่จบ1 Adelaide ชนะ6 Hobart ชนะ6นะครับ Adelaide กับ Hobart นี่เป็นเส้น Play Off อยู่ตรงนั้นนะครับ Brisbane ชนะ5นะครับ Melbourne Renegades ชนะ3ก็ต้องสู้ด้วยคะแนนโบนัสนะครับต้องตีให้ดีที่สุดในช่วงที่ เหลืออยู่นะครับ เกมวันนี้ นะครับ2เกมเนาะ Melbourne Renegades เจอกับ Brisbane Heat นะครับก็ Heat ระดับสูงกว่าแล้วเรายังบี้ Play Off กันอยู่อีกคู่เป็น Melbourne Stars จับกับ Perth Scorchers นะครับ ก็ ลองดูกัน Stars นี่เมื่อวานก็ ไม่ใช่ Melbourne Stars เพิ่งแพ้มาสิผมสับสนกับ Sydney Thunder นะครับ นี่คือ Big Bash นะครับ หมดแล้วคริกเก็ตนะครับไปกีฬาอื่นกันบ้างนะครับ แบดก่อนเดี๋ยวผมค่อยวนไปกอล์ฟนะครับเอา3รายการเลยนะครับ ชายเดี่ยวนะครับของ Thailand Open ก็ ฮันส์วิตติงฮุสนะครับก็เอาชนะลีชิกยู 20-22 21-12 21-19 นะครับ อันเดรสอันทอนเซนชนะซาเวอร์มา 21-13 19-21 22-20 วิกตอร์เซลเซนก็ เอาชนะลิวดาเรนไปได้ 21-16 21-15 โจเทียนเฉินชนะ ในส่วนของ วางซุยนะครับ 21-16 ทั้ง2เซตนะครับ เดนมาร์ก3คนรอดไปได้นะครับฮันคริสเตียนวิตติงฮุสจะเจออันเดรสแอนทอนเซนนะครับอีกคนเป็นวิกตอร์เซลเซนกับโจเทียนเฉินก็มือ2 3 4รอดหมดนะครับคนหนึ่งก็อีกคนหนึ่งก็เป็น wild card เข้ามานะครับ หญิงเดี่ยวกันบ้างไทซื่อหญิงชนะในส่วนของมิเชลลี 18-21 21-13 21-11 รัชนกอินทนนท์ก็จัดการพีวีสินธุสบายครับ 21-13 21-9 ถือว่า ดีนะครับแคโรไลนามารินก็เอาชนะจากตุรกีนะครับเนริชานยิจิตไปได้ 21-6 21-15 อันเซยองก็เอาชนะพรปวีช่อชูวงศ์ 21-15 21-18 ก็พี่หมิวทำดีแล้วนะครับ ไทยซื่อหญิงเจอรัชนกอินทนนท์แคโรไลนามารินเจอกับอันเซยอง นะครับก็4คนที่อันดับสูงสุดมีอันเซยองที่มาแทนพีวีสินธุพีวีสินธุไปแพ้รัชนกนะครับ ชายคู่ขอข้ามแล้วกัน นะครับแต่คนที่จะเจอกันวันนี้ ก็สวิกสรัตรันคีเรดดี้กับชิยักเซตตี้จากอินเดียจะเจออารอนเชียกับโซวูยิกจากมาเลเซียอีกคู่นึงเป็นหลี่หยางวังชิลินจากไต้หวันเจอโมฮัมหมัดอาซอนกับเพตราเซเตียวันจากอินโดนีเซีย นะครับก็ อาจจะมีล้มไปบ้างบางคู่นะครับจึงได้ คู่นี้มา หญิงคู่นะครับก็เรื่องของไทยตกรอบไปแล้วนะครับคิม โซยองกับคองฮียองก็เอาชนะจงกงพันธ์กิติธารากุลกับรวินดาประจงใจ 21-17 21-13 ที่เหลืออยู่จึงเป็นดังนี้เกรเซียโปลีกับอัลทิยานีราฮายู เจรีโซฮีกับชินซุงชันนะครับแล้วก็คิมโซยองกับคองฮียองเจอโชเมยควนกับลิมเมง ยินนะครับ ก็ มือสูงๆก็รอดมาได้เกือบหมดนะครับมีแค่ คู่ไทยที่ตกรอบไปก่อนแต่ว่าตกรอบด้วยอันดับสูงกว่านะครับ คู่ผสมนะครับเดชาพลพวงรานุเคราะห์กับซับซีรีแต่รัตนชัยก็เอาชนะจาก เกาหลีเนาะโคซงฮุนกับ เยมฮีวอนนะครับ27 29 21 15 21 9นะครับเหมือนใช้แรงหมดนะครับ แล้วก็สปักจอมเกาะกับพิศราแพรวสามพรานก็แพ้ไปนะครับแพ้ให้กับ จากเกาหลีใต้เหมือนกันแชยูจังกับ โซซุงแจนะครับ คู่จากเกาหลีใต้ชนะ24 22 21 18นะครับรอบรองก็ คู่จากเกาหลีจะไปเจอฮูพังรอนกับแชยีซีจากมาเลเซียคู่ของไทยเจอสวิกสรัตรันคีเรดดี้นี่อยู่ในชายคู่ด้วยกับอาชวินีพนัปป้านะครับใน รอบต่อไป ก็ประวีนจอแดนอย่างว่าก็คือ ไปก่อนแล้วนะครับ ก็ตกรอบไปก่อนตกรอบแรกนี่แหละนะครับก็เลย ทำให้คู่ไทยก็น่าจะได้ ถ้าผ่านรอบชิงได้มันก็งานง่ายกว่านะครับ ไปกันที่กอล์ฟเดี๋ยวไปอเมริกันกันบ้างนะครับ PGA Tour The American Express นะครับก็คนนำอยู่อิมซังแยนะครับเมื่อวาน -7 ตอนนี้ -11 อับราฮัมอันเซนะครับเมื่อวาน -7 ตอนนี้ -10 นะครับคู่กับคิมซีวูเมื่อวาน -4 วันนี้ -10 แล้วก็ตามมาเนี่ย -10 อีกหลายคนแบรนดอนฮากี้นะครับเมื่อวาน -2 นะครับ โทนี่ฟินาลเมื่อวาน -6 เหมือนกับนิกเทเลอร์นะครับ นักกอล์ฟไทยนี่ ไม่มี นะครับ ก็ข้ามไป ในส่วนของยูโรเปียนทัวร์นะครับเพราะนักกอล์ฟไทยอยู่ตรงนั้นโอเคไทเลอร์แฮตตันนะครับนำอยู่ที่อาบูดาบี HSBC Championship นะครับ ก็ ตอนนี้-12นะครับแต่ว่าเล่นไปแค่หลุม13ของวันที่2นะครับ อันดับ2อติวิทย์ เจวัฒนานนท์-7นะครับเมื่อวานก็-3นะครับเจสันสคริเวเนอร์เมื่อวาน-7เมื่อวานตี-2นะครับโรแมงแวงกาสเก้ นะครับตอนนี้-7เหลืออีก2หลุมจากเมื่อวานรอรี่แม็กอิลอยตอนนี้-7เหลืออีก4หลุมนะครับ พอดีมันมืดก่อนมันก็เล่นไม่จบนะครับนัก กอล์ฟ ไทยเนี่ย มีกิรเดชอภิบาลรัตน์ตอนนี้บวก1นะครับแต่เหลืออีก4หลุมนะครับเลยยังไม่ได้ตัดตัวนะครับก็ได้ นอนโรงแรมฟรีไป1คืนนะครับหรือเปล่านะฮะ LPGA ทัวร์กันบ้างนะครับ Diamond Resorts Tournament of Champions นะครับนักกอล์ฟไทยก็แน่นอนธิดาภาสุวรรณปุระเมื่อวานฟื้นนะครับเมื่อวาน-3ตอนนี้อยู่-2อันดับ14ร่วมนะครับลุ้นต่อไป ในอันดับที่ดีกว่านี้เนาะเพราะว่าคนที่นำอยู่อย่าง Daniel Kang เมื่อวาน-6ตอนนี้-13นะครับเนลลี่คอด้าเมื่อวาน-5ตอนนี้-11นะครับ อเมริกันเดี๋ยวเป็นเบสบอลก่อนนะครับเดี๋ยวไป NFL แล้วก็แน่นอนเดี๋ยว ไว้อาลัยให้กับแฮงค์อารอนนะครับหนึ่งใน มือโฮมรันที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมานะครับที่เสียชีวิตไป เมื่อวานนี้เดี๋ยวไว้อาลัยให้นะครับโอเค Washington Nationals นะครับก็ตำนานของ Nats Ryan Zimmerman ยังเซ็นกับ Nationals ต่อไปอีก1ปีนะครับ ก็1ปี1ล้านเหรียญก็นอนๆนะครับ คือ สุดยอดผู้เล่นของ Nats คนนี้ไม่ได้เล่นเมื่อปีที่แล้ว นะครับ ก็ ยังขอเล่นต่อไปในปีนี้ก็คงจะโอเคกับนโยบายโคโรนาไวรัสแล้วนะครับคือ แม่ของซิมเมอร์แมนเองนะครับก็เป็นโรคอยู่นะครับคือชื่อโรคคือปลอกประสาทเสื่อมแข็งเนาะก็คือ multiple sclerosis นะครับ ก็เลยมันก็คงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับแล้วก็เพิ่งมีลูกคนที่3ไปปีที่แล้วนะครับก็เหมือนพักไปเนาะ ก็ ซิมเมอร์แมนนะครับสัญลักษณ์ของ Nationals แชมป์ปี 2019 นะครับ แพทริกมาโฮมส์นั้นพร้อมที่จะเล่นในเกม AFC Championship นะครับที่จะเจอกับ Buffalo Bills ในเช้าวันจันทร์พรุ่งนี้ค่อย preview นะครับผมก็ไม่ได้พูดถึง preview เลยในรายการไหนๆนะครับ ก็เคลียร์แล้วนะครับก็น่าจะเคลียร์จากนักประสาทศาสตร์หรืออาจจะเป็น หมอทางประสาทนะครับไม่แน่ใจว่าใครนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็น่าจะเป็นศูนย์กลางของทีมไปนะครับในเกมที่จะเจอกับ Bills นะครับ 6:40 น. Arrowhead Stadium นะครับปีที่3ติดต่อกันนะครับที่เล่นที่นี่นะครับในรอบชิงแชมป์สาย AFC ครับ ทุกท่านครับแฮงค์อารอนเสียชีวิตแล้วอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ด้วยวัย 86 ปี นะครับ ก็แฮมเมอร์หรือแฮมเมอร์ลินแฮงค์นะครับเล่นในเบสบอล เมเจอร์ลีก23 ฤดูกาล นะครับเกิดที่โมบายอลาบามา นะครับ ก็ ไปเล่นอยู่ที่ มิลวอกกี้ เบรฟส์ได้แชมป์ครั้งเดียวเมื่อปี 1957 นะครับ แล้วก็ ก่อนที่เบรฟส์นั้นจะย้ายลงมาที่เมืองใกล้ๆเมืองเขาเลยนะครับ ก็ย้ายมาใกล้หน่อยย้ายมาแอตแลนตาคือเป็นแอตแลนตาเบรฟส์ ในปัจจุบัน นะครับ แล้วก็ไปปิดอาชีพกับ Milwaukee Brewers นะครับก็เล่นให้กับ Braves ปี 54 ถึง 74 เล่นให้กับ Brewers ปี 75 ถึง 76 นะครับ MVP 1 ครั้งปีที่ได้แชมป์นี่แหละปี 57 นะครับเบอร์ 44 ก็ยกเลิกให้ทั้ง Braves ทั้ง Brewers นะครับ เป็นผู้เล่นในทีมแห่งศตวรรษของ Major League Baseball นะครับเป็น Hall of Fame ตั้งแต่ปีแรก นะครับ700 กับอีก55 โฮมรัน นะครับตีไปได้เกือบ 4,000 ครั้งสถิติการตีทั้งหมด .305 นะครับ ก็สูง เข้าจริงนะครับ ก็ส่วนใหญ่เล่นตำแหน่งไรท์ฟิลด์นะครับเป็นออลสตาร์ไปทั้งหมด 21 ครั้ง นะครับเป็น National League 20 เนาะ American League 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ แต่รวมแล้วได้รับการคัดเลือกถึง 25 ครั้ง นะครับในนี้ ก็อารอนนั้นทำงานให้กับ Atlanta Braves หลังจากเลิกเล่นไปแล้วนะครับก็เป็น Hall of Fame ของ รัฐ กีฬาในรัฐวิสคอนซินด้วยก็คือที่มิลวอกกี้อยู่นะครับ ก็ รางวัลแฮงค์อารอนนะครับก็ให้กับผู้เล่นทีมบุกยอดเยี่ยมของลีกนะครับ มีเหรียญ Presidential Medal of Freedom ด้วยตั้งแต่ปี 2002 นะครับ สิ่งที่มักจะพูดถึงในตัวของ แฮงค์อารอนเองก็คือผลงานทางสิทธิมนุษยชน ที่ แฮงค์อารอนนั้น ให้ความสำคัญนะครับ คือ คนที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยคือโจคาร์เตอร์นะครับ คนที่ดังมากจากเหตุการณ์ตีโฮมรันได้แชมป์ของโตรอนโตบลูเจย์บอกว่า เขาเนี่ยอารอนนะครับเปิดทางให้ผมเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการตั้งแต่แจ็คกี้โรบินสันซาเชลเพจ พวกนั้นนะครับซึ่งก็เสียไปหมดแล้วนะครับ เขาเป็นฮีโร่เขาเป็น ตำนานสิ่งที่เขาเล่นนั้นเป็นแบบอย่าง ที่เบสบอลควรจะเล่นกันเรารักที่จะชมแฮงค์นะครับ ก็เขาเสียชีวิตระหว่างก็คือเสียชีวิตไปเลยอ่ะกลับไปเลยได้86 ปี นะครับ ก็ เขาเป็นคนที่ทำงานหนัก นะครับเขาเป็นคนที่ถูกมองข้ามจนกระทั่งมา ยุ่งกับสถิติโฮมรันของเบบรูธและทำลายได้สำเร็จในวันที่ 8 เมษายน 1974 ที่บ้านเกมนั้นเจอดอดเจอร์สนะครับ ก็ จอร์จ W. บุชนะครับก็ทำงานให้กับ Texas Rangers มาก่อนที่จะ ไปถึงทำเนียบขาวนะครับก็มอบ เหรียญสูงสุดที่ว่านะครับ ก็ บุชคนลูกนะครับบอกว่าเขาโตมาในสังคมที่ยากจนนะครับแล้วก็เจอกับการเหยียดผิว มาตลอดและเขาก็ทำงานของตัวเองจนได้มาเป็นสุดยอดผู้เล่นเบสบอลของโลก นะครับ แฮงค์นั้นไม่ใช่ความเกลียดนั้น มาอยู่ในตัวเขานะครับ บอกก็คือประธานาธิบดีบอก แบบนั้นนะครับ ตำนานของ Braves นะครับจอห์น สโมกส์นะครับก็ บอกว่า แฮงค์นั้นเป็นคนที่เขาไม่เหมือนซูเปอร์สตาร์ทั่วไปเป็นคนที่สะก็คือใช้เวลาอยู่ได้ ค่อนข้างจะตลอดนะครับเขาเป็นคน เรียบร้อยเขาเป็นคนสุภาพ นะครับ ก็จอห์น สโมกส์บอกไว้ แบบนั้นก็ไว้ให้กับแฮงค์อารอนเบอร์ 44 ตลอดกาลของ Braves นะครับ นี่คือทั้งหมดของข่าวในวันนี้มี FA Cup ติดตามอยู่แล้วเดี๋ยวรอกีฬาอื่นๆกลับมานะครับก็คงจะติดตามข่าวกันวันนี้สวัสดีครับ